สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะวันนี้ก็ มีคนเขา นักท่องเที่ยวนะคะ เขามาทัศนศึกษานะคะ
พฤติกรรมปกติ
เขามา
ก็คือ
เรียนรู้เรื่อง ช้างนะคะ
จะเป็นประมาณนี้
วันนี้ก็มาบ้านแม่ดอกรักนะคะ
สายตาเขาอะเขาจะแบบสายตาสดใสอะค่ะจะมอง แบบสิ่งแวดล้อมรอบข้างแบบรู้สึกสบายใจแล้วก็ใบหูสังเกตที่ใบหูนะคะใบหูก็คือมันจะเหมือน จะกระพืออะค่ะแบบ เหมือน ตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
วันนี้ก็มาประมาณ 30ท่านนะคะ
แล้วก็ใบหูก็จะเขา สบายใจก็คือเขาจะ
อยู่ที่บ้านแม่ดอกรัก
อย่างปกติเลยอะค่ะแบบเขาก็
ค่ะ
เหมือนสบายใจว่าแบบคนรอบข้างไม่ได้มีใครทำอะไรอันตรายเขาอะค่ะ
ยินดี แม่ดอกรัก
แต่ถ้าสมมติว่าอย่างเมื่อก่อนค่ะถ้าเขา ระแวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใบหูก็จะเหมือนจะกางตลอดเวลาเหมือนรู้สึกไม่สบายใจว่าแบบ จะมีใครมาชอบทำอะไรฉันไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคได้ตัวนี้นะคะชื่อมังลันจันนะคะ เดี๋ยวอธิบายเรื่องการดูสุขภาพช้างคร่าวๆแล้วกันนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปทำอะไรกับช้างตัวนี้นะคะก็คือเราจะต้องถามพี่ควาน
เขาด้วย ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูช้างวนิดาใช่ไหมครับวนิดา ครับ แล้วก็ คนที่เรา จะไป ปั้นสอนเราปั้นวิตามินช้างแล้วก็เอาให้ช้างกินก็คือคุณปาร์คนะครับ
วันนี้เขาก็จะ ย้ายไปปั้นอาหารนะคะ ให้ช้างนะคะนี่ว่า ปั้นอาหารมีข้าวสุกมีกล้วยนะคะให้ช้างนะคะนี่
เสร็จแล้วนี่ใช่ไหม เสร็จแล้ว
นี่ก็มีคุณหมอมาหลายท่านเลย
ไปที่เขาดูอะไรปั้นอาหารช้าง
ปั้นอาหารให้ช้าง
อ๋อมีหลายจุดเนาะ
ก็เลยว่าตอนแรกที่โรงเรียนเขาจะมี ดูพฤติกรรมแต่ว่าเขาแบบแสดง จะอาบน้ำจะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ดูง่ายๆดูจากสภาพเบื้องต้นนะคะ
ไม่พอหรอก เรื่องมัน
อาบน้ำนะคะ
ต่อวัน กินวันละ300 กิโลกรัมต่อวัน
ใช่
ส่วนอาหารเสริมเนี่ยเดี๋ยวคุณปาร์คจะ
ใช่อาหารใช่เดี๋ยวจะทำสาธิตให้
ทำ ให้ดูวันนี้อันนี้ทำมาจากอะไรคะ
อันนี้จะมีส่วนผสมของหญ้าทิโมธี
ไปดู
บ่เห็นหุง
แล้วก็ส่วนผสมอย่างพวกอาจจะมีรำข้าวหรือว่าอะไรผสมกัน
ค่ะหญ้าทิโมธีสั่งจากต่างประเทศเหรอ
ใช่ ต่างประเทศเป็นสูตรพิเศษ
อ่า
ใช่ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้จะสอนทำเหมือนคล้ายๆกับข้าวปั้น
ใช่ข้าวปั้นแล้วก็ไปป้อนให้ช้างกินเลย
ข้าวปั้นให้ช้างนี่นะคะจะมีข้าวสวย
ใช่ มีข้าวสวยมีกล้วยสุก
มีกล้วยคลุกเคล้ากันโอเค
ใช่ครับ
ได้ปะ อ่ะถูกแล้ว อยู่ดีมันขึ้นอ่ะ
ตอบเดี๋ยวตอบผม
โอเค ให้เริ่มตรงไหนว่าทำมาจากอะไร
ว่าทำมาจากอะไร
อ่ะ
สาม
อาหารเสริมนะคะก็จะเป็นคล้ายๆกับข้าวปั้นให้ช้างนะคะซึ่งทำมาจากอันนี้คือ
ใช่ ทำมาจากตัวผสมมีหญ้าแล้วก็มีรำข้าว ต่างๆใช่
เป็นหญ้าทิโมธีซึ่งสั่งจากต่างประเทศนะคะเดี๋ยวเรามาทำข้าวปั้นช้างเป็นอาหารเสริมให้ช้างกันเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ โอเคอันนี้ผมสาธิตก่อนแล้วกันนะครับเราใส่ส่วนผสม ของข้าวสุกเข้าไปนะครับ มีใครมาช่วย
มาค่ะ มาเลยจ้า นายแบบและนางแบบอาสาสมัครวันนี้
ที่ติดไม่ถึงของกล้วยอันนั้น
โกต้องไปทางฝั่งไหน สุกเลยใช่ไหม
สุกเลย
หนึ่งสองมาพูดได้นะ มาค่ะเหินฟ้าและน้องพีนเธอเป็นตัวแทนในการทำข้าวปั้นช้างอาหารเสริม
อาหารเสริมข้าวปั้นช้าง
ทำไมเธอปอกกล้วยไม่ถนัดมือเลยเหินฟ้า
ใส่กล้วยใส่ข้าวสวยแล้วหัวอาหาร
ปกติไม่ค่อยปอกครับกล้วย
โอเค
อันนี้ต้องใส่ไปเลยนะครับหรือว่า
เดี๋ยวเราเอาเราบดเข้าไปอย่างเงี้ยครับเราบดเข้าไปเลย
บดเข้าไปบดเข้าไปเฮ้ย อ๋อนี่กล้วยดิบ
ใช่
อุ้ยกินเหมือนข้าวต้มมัด
หอมฮะ
คนกินได้ไหมเนี่ยถามจริง คนกินได้ไหม
สักสองลูก
ต้องหิวมากๆ
เสร็จแล้วเราก็เอามาขยำนี่ครับลองขยำได้เลย
ขยำเลยนะ
เรามีที่ล้างมือเนาะ
มีขยำเลย
มี
ได้พี่
แม่น้ำมูลด้าน
ให้กล้วย
เราต้องนั่งเรือออกไป
ให้กล้วยกับอาหารเข้าคลุกเคล้ากัน
ถูกแล้วล่ะที่ฉันเอาเธอมาด้วยเหินฟ้า
อันนี้เหมือนอาหารหลักเลยนะครับถ้าพูด
Thank you so much
จริงกินดีครับ เหมือนอาหารหลักเลยนะครับเนี่ย
ก็ จริงจริงๆเราเสริมในส่วน
เหมือนต้องใส่ข้าวเพิ่มป่ะ
ใส่ข้าวเพิ่มไหม
ของพวก ได้
มันมีวิตามินไง
เหมือนไม่เป็น ก้อนอ่ะ
อันนี้ที่ใส่
มันแข็ง
เดี๋ยว
พี่ปาร์ค
เราจะบด
อ๋อเดี๋ยวจะบด
เพิ่ม
มา
มันแข็งเหมือนกันนะคะ
ใช่มันจะมีแข็ง
แข็งฮะเดี๋ยวเราบดเข้าไปปุ๊บอาหารเม็ดก็จะมาปนอีกครับ
อ๋อมีไลฟ์สดอยู่ละสวัสดีค่ะ
ไอ้สด
ไลฟ์สดแล้วค่ะ
ช่องอะไรคะช่องอะไรคะ
ใช่ครับ
โอเค
ช่องอะไรคะอ๋อ
บอกมาดามก่อนสิ
ช่องพลายทองเงินครับ
คนดูเท่าไหร่ครับตอนนี้ 89,000 ครับไม่ต้องเจอสมัคร
ไลฟ์สดครับ 70,000 ครับ
โอเค
อุ้ย
ยอดซับ70,000นะจ๊ะ
กลับเถอะ
คลุก
<laughs>
บางช่องเป็นล้านนะคะที่นี่ เชื่อค่ะ
เพราะคนรักช้างเยอะ
ใช่หมูครับเป็นหัวหน้าปลาครับผม
บดอีกฮะ แรงๆ
ช้างตัวนี้แล้วแบบ ช้างตัวนี้เขาคึกคืนมากเลยเนาะ
ทำไมมันเป็นสีทองทอง
glitter ของเล็บ
ไม่ใช่มันคืออาหาร
หรือว่าแสงแดดหรือเปล่า
มีสีชมพูด้วยนะคะ
สีทองนี่คือ glitter เล็บน้องพินนี่
เอาละ
ได้แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเรา ปั้น
ปั้น
โอเค
เอามา
ให้เหินฟ้ากับพินเป็นคนไปป้อนช้างก่อนเลยดีไหมคะสองคนไหนๆ
เรากำลังปั้นทำไมเราต้องปั้นครับ
เพื่อที่จะให้กินง่ายครับเพราะว่าถ้าเราให้กินเลยมันจะบางทีมันหกใช่เราปั้นเป็นก้อนแล้วก็ป้อนที่ปาก
ต้องก้อนใหญ่ขนาด
ก็ประมาณนี้ก็ได้
ทำไมที่ปั้นแล้วแน่น
กดเอารวมๆกันแล้วกด
เราจะให้ตัวไหนทานก่อนคะ
ให้ตัวเล็กนี่ก่อนก็ได้ฮะตัวเล็ก
ใครจะเป็นอาสาสมัครในการที่ให้ฉันเหรอ
ใช่ ก็ต้องมาดาม
มาดามถูกแล้ว มาดามถูกแล้ว
มาค่ะ
ดารามากเลยครับดาราครับ
ไม่ใช่ดารา
ดาราไม่สวย
นี้นะไม่
เขาชื่อว่าชื่ออะไรมั่งครับผม
ครับผมชื่อเหินฟ้าครับผม เหินฟ้าครับ
สวัสดีค่ะเบลล่าค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไป
คนนี้มาดามฟันนี่ค่ะ
ครับผมท่านบอกชื่อ
เดี๋ยวเราไปป้อนกันเลย
มาค่ะ โก้
มาดามฟันนี่
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ ปลาทองเหรอคะ
พลอย
โอ้เอายัง
ว่าจะมุมไหนดีอ่ะไม่ต้องอยู่ฝั่งนี้
เอามุมไหน
โก้ไปอยู่ฝั่งนู้น
นี่ก็มี ดารานะคะ เข้ามาป้อนอาหารช้างนะคะพลอยทองเป็นอาหารเสริมนะคะ แล้วก็มาดามด้วยนะคะเนี่ย โอ้อร่อยมากเลยโอ้โห โอ้
อันนี้เขาจะกินได้ไหมครับเนี่ยมันเปื้อนละ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เอาเข้าปากเลย เหินฟ้าเหินฟ้าอันนี้ได้ไหม
เหินฟ้านะคะ
ตกมาแล้วอ่ะทำไมเขาไม่กินอ่ะไม่อร่อยหรอ
เดี๋ยวเราไปป้อนตัวแม่ตัวนั้น
ไปป้อน
แปลว่า
อันนี้ทิ้งไปก็ได้
ไม่หวานเนาะ
เอาวางไว้ที่นี่เดี๋ยวเนาะ
มันมีหญ้าอื่นด้วยไง
อืม
กินได้
เดี๋ยวเขาก็กินอาหาร
ใครจริงดิ
ยังพลอยทองรูปรอ
เขาเลือกกินนะ
แตกแล้วนะ
ดาราเหินฟ้านะคะกำลังแม่กำลังรู้จักนะคะนี่
เดี๋ยวนะคะโก้แป๊บนึงนะเอามา จ้า ก็เธออ่ะ ฉันป้อนให้เธอก็ไม่ขมวดเข้าไปอ่ะ
เดี๋ยวเขาเอาไปทางกะละมัง
ไปที่ปากเลย
มือของเขาไม่ค่อยดีครับ
อ๋อจะไปที่ปากเลย
ไปที่ปากเหรอคะ อ่ะโก้มา
ป้อนเลย
เดี๋ยวจะไปป้อนถึงในปากแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวนะคะ ตรงนี้อ่ะยังไงคะ
อ่ะ
โอ้ย
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ลูกใหม่ลูกใหม่
เอาเข้าไปเองจะพอจะเอากิน
อ้าวพี่เติงสาธิต
มันใจ
ไม่กัด
ไม่ค่ะพี่กลัว
พี่เติงสาธิตหน่อย
โอเค
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะไปป้อนถึงปากเลยจ้า
เรากลัวเนาะ
เป็นไงบ้าง10 วิ
ประสบการณ์ประสบการณ์
เกรงใจน้องไงเราไม่รู้ว่าปากน้องอยู่ตรงไหน อ่ะโอเค
ลองอีกฮะลอง
ลองอีกลองอีกไหมครับ
กลัวช้าง จริงๆจริงๆกลัวช้าง
เหรอ
กลัว
อันไหนได้ครับ
ป้อนที่ปาก
วันนี้ก็ มาป้อนอาหารเสริมให้ช้างให้กับน้องช้างนะคะเนี่ย
อีกสักอันไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
กลัวแล้ว
เรื่องอยู่ผิว
อันนี้มีดารานะคะ เข้ามา เยอะแยะเลยนะคะนี่
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของทำงานด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ช่องไทยทรงเสด็จด้วยนะครับขอบคุณครับ
ให้ควานช้างเข้าไปถ่ายด้วยได้ไหมคะได้สมมติมาดามยืนตรงกลางแล้วให้ควาน
ได้
สนุกใช่ไหมเนี่ยสนุกแล้วว่า
พลอยขอพลอยขอ พลอยขอแล้ว
กินหมดยัง
อยากมาทำคอนเทนต์ที่เนี่ย
มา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 
แบบว่าสมมติว่าพี่มา ใช้วิถีชีวิต แบบ3 วัน แบบมากินมานอนแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ย เป็นคอนเทนต์ อาปากเดี๋ยวนัดถ่าย
บอกว่าวันที่8ที่เปิดตัวที่ทางจะมีหนึ่ง
เออ เก่งมากเก่งเก่ง
28 มกราคม28 มกราทำอะไรถ่ายหนัง
หรือว่าถ้าเกิดหลังจากนั้นเนี่ยมาดามอยากลงมาแบบ2 วัน 3 วันที่ว่าเนี่ยครับ
ที่จะมาใช้ชีวิตแบบ
เลยมาใช้ชีวิต
slow life ได้ค่ะ
เดี๋ยวใส่ชุดแบบสาว
แคมปิ้งแคมปิ้ง
สาวชาวกุย
สาวชาวกุยเลยแล้วก็พามาดูช้างเลย
ก็ถ่ายเป็นไอ้นี่ไปเลย
ไม่อยากถ่าย TikTok ถ่ายอะไรก็ว่าไป
ได้
ถ่ายรูปก่อนเลยถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูปไหมครับ
พี่เบน
พี่เตยขอถ่ายรูปมา
ขอนั่ง ขอนั่ง
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ